สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป.3 เรื่องการหารยาวในโจทย์ปัญหา ในโจทย์ปัญหาการหารนะครับ นอกจากจะหารตั้งหารแล้วเราก็หารได้ปกติ แต่ว่ามันจะยากขึ้นกว่านั้นก็คือจะต้องมาตั้งแบบหารยาวนะครับ โดยข้อนี้นะครับครูจะพานักเรียนทำ 1. มีเสื้ออยู่ 450 ตัว แพ็คใส่กล่องกล่องละ 5 ตัว จะต้องซื้อกล่องมาใส่กี่กล่อง ทีนี้วิธีการแบ่งเสื้อนะครับ มันก็จะมีวิธีแบ่งแบบขีดนะครับ ก็ขีดจำนวนเสื้อ มีเสื้อกี่ตัวครับ 450 ตัว ขีดไป 450 ขีด ไหวไหม คุณครูไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ทำนะครับ เราก็มาวิธีการแบ่งแบบการหาร ก็คือเสื้อมีกี่ตัว เสื้อมี 450 ตัว แบ่งใส่กล่องกล่องละกี่ตัวครับ กล่องละ 5 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 450 หาร 5 ทีนี้เราจะมาหารแบบท่องสูตรคูณไหม ได้ไหม มันก็ยาก 5 เท่าไหร่ได้ 450 มันมีไหมในสูตรคูณ มันไม่มี เราก็ต้องมาตั้งหาร ก็คือทำเครื่องหมายหารยาวแบบนี้ จึ๊บ ก็จะเป็น 5 นะครับ ก็จะเป็น 4 5 0 ตรงนี้นะครับ 5 เท่าไหร่ได้หารไปทีละตัวนะ เริ่มจากข้างหน้านะ 5 เท่าไหร่ได้ 4 มีไหม ไม่มี ก็ต้องเอาตัวที่มันใกล้ก็คือ 5 0 เป็น 0 นะครับ ถ้า 5 1 เป็น 5 มันเลยไปไม่เอา เขาไม่เอาตัวเลย เขาเอาตัวไม่ถึงแต่ใกล้ที่สุดก็ 5 0 เป็น 0 คิดก่อนแล้วก็ลบ 4 ลบ 0 เหลือ 4 อย่างนี้นะครับ คิดแล้วก็ลบ ลบเสร็จชักตัวที่อยู่ต่อมาลงมา ก็จะเป็น 45 ทีนี้ก็มาคิดรวมเลย ทีนี้คิดรวบเลย เพราะว่ามันผ่านการคิดมาหนึ่งครั้งแล้ว 5 เท่าไหร่ได้ 45 5 9 เป็น 45 นะครับ คิดเสร็จลบนะครับ คิดลบชักจำไว้นะ 45 5ลบ5เหลือ 0 4ลบ4เหลือ 0 นี่ คิดลบชักตัวที่เหลือลงมา ต้องมาหารไหม ก็ต้องหารเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันยังเหลือตัวที่จะต้องใส่อยู่เนี่ย มันจะต้องได้ตัวเลขตรงกับตัวตั้งของตัวนี้นะครับ 5 เท่าไหร่ได้ 0 5 0 เป็น 0 คิดเสร็จลบ ลบกันเหลือ 0 ดูซิมีตัวจะต้องชักลงมาไหม ไม่มีแล้ว แสดงว่าหารเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นเศษ มีเศษเหลือเศษไหม ไม่เหลือ ตัวนี้คือคำตอบนะครับ แบ่งใส่กล่องกล่องละ 5 ตัวได้กี่กล่องครับ นี่คือคำตอบได้ 90 กล่อง ก็ต้องตอบว่า 90 กล่อง ตอบเป็นเลขไทย ตอบเป็นเลขไทยตรงนี้เนาะ นี่ก็คือตอบ ครูจะใช้ดินสอนะครับ เพราะว่าครูจะเอาตัวนี้ไปถ่ายเอกสารให้นักเรียนทำนี่นะครับ ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ นักเรียน จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาของโจทย์ปัญหาตัวนี้ ก็สวัสดีครับ